และกันย้ำๆซ้ำๆค่ะ เพื่อที่จะให้ขอบเส้นนะคะ มีความชัดเจนขึ้นมากนะคะ และเราถึงจะใช้นะใบมีดโกนนะมาโกนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ มาเก็บพวกตอขนอ่อนๆนะคะ ให้ดูมีความเรียบร้อย ความสะอาดนะคะ และขอบก็จะดูเด่นและทรงผมก็จะดูลอยขึ้นมานะคะ และการกันขอบนะคะ ก็ช่วยให้ลูกค้าดูดี เพราะเจ้าตัวกันขอบนะก็ช่วยได้เยอะมากนะคะ ในการเก็บตีนผมนะคะ หรือไรขนอ่อนๆนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ ช่างมีนาก็ออกแบบข้างหลังให้เรียบร้อยนะคะ ให้เข้ากับลูกค้าแล้วนะคะ ก็จะตัดแล้วจะออกมาดูดีนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เราก็จะกันแบบนี้เลย การกันขอบให้ขอบนั้นเด่นชัดนะคะ ให้เรากันประมาณเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ หนึ่งจุดห้า หรือเบอร์สอง เบอร์สามก็ได้นะคะ